ก็วันนี้พี่มอสมีความรู้สึกไงบ้างครับผม
รู้สึกดีครับ มีความสุข
มีความสุข
โอ้มีความสุขโอ้
แค่นี้แหละครับ
แค่นี้แล้วครับ
สาธุค่ะเจริญพรนะคะหลวงพ่อ
เจริญพรนะครับหลวงพ่อ เอานะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องน้ำนะครับ
ค่ะ
เป็นห้องน้ำนักเรียนนะครับตอนนี้ทางเราก็ทำความสะอาดกันอยู่นะครับก็โดยนำโดยนะครับนู่น
ค่ะ
พี่อาร์มนะครับพี่อาร์มตลอนะครับเราแผนกล้องไหมครับ พี่อาร์มตลอครับผม นะครับ โอเคครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูน้องๆนักเรียนที่เราช่วยเราทำด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูครับ
ค่ะ โอเคหัวเปียกหัวไอ้นี่กันหมดแล้วนะคะ
ก็ว่าอยู่นะครับ
น่าจะสนุกกันสุดยอดเลยนะคะ โอ้โหขยันขันแข็งกันมากค่ะเด็กนักเรียนที่นี่แรงดีไม่มีตกจริงๆค่ะ
อันนี้นะครับก็เป็น
ค่ะ
เด็กนักเรียนนะครับ
บรรยากาศข้างหลัง
ที่กำลังช่วยกันอยู่นะครับ
เมามันมากแบบ ทะลวงแล้วทะลวงอีก
ก็เป็นภาพที่น่าชื่นชมนะครับ แล้วเดี๋ยวเราแพนกล้องไปที่สเมิร์ฟนะครับ
โอ้มีตรงนั้นด้วยนะคะ
ฮะเดี๋ยวลงไป
อันนี้
นะครับ อาจารย์
ทาสีนะคะทาสีนั่นนะ
ครับเดี๋ยวขึ้นมาหน่อยครับขึ้นมาหน่อยครับขึ้นมานี่ก่อนครับ
ทาสีค่ะ
ขึ้นมานี่ครับอาจารย์ขึ้นมานี่ครับ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์อาจารย์นะครับวันนี้ที่มาช่วยร่วมเราด้วยนะครับมีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ก็เหม็นสีค่ะนิดหน่อย
เป็น
เหม็นสี
ครับผม
<laughs> ดีค่ะ เพราะว่าเวลาผู้ปกครองมาจอดจะได้รู้ว่าตรงไหนจอดได้ไม่ได้ค่ะ
อ๋อจะได้เห็นชัดเจนกันมากขึ้นเนาะ
เพราะว่า เวลารถเยอะๆเขาไม่รู้ว่าเขาจะจอดอยู่บริเวณนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
โดยที่ไม่มีสีบอกเนาะ
มันแคบด้วยค่ะ
อืมอ๋อโอเค
อ๋อมันแคบนะครับอาจารย์คนที่นี่ป่ะครับ
อยู่ที่คนจันทร์ค่ะ
คนจันทร์ใช่ไหมได้มาประจำอยู่ที่นี่
อ๋อควรจะ ค่ะ
ครับผมโอเคครับ
โอเคค่ะโอเคค่ะรบกวนแค่นี้ค่ะ
นี่ก็เป็น เราก็ถึงที่สนาม
เด็กเล
โอเค่นะครับก็คือวันนี้นะครับอันนี้ก็คือที่ทาสีนะครับตอนนี้เราก็เริ่มทาสีกันอยู่นะครับ
น ดูจากสภาพเบื้องต้นมันก็คือมีความซีดเนาะ
ใช่ ใช่
เหมือนตรงเนี้ยคือมันโดนแดดอะ
โดนน้ำฝนด้วยเนาะ
ใช่ใช่
แล้วก็ด้วยที่ว่าระยะเวลานานเนี่ยนะ ก็ วันนี้เราก็มาเริ่มที่จะ
ตอนนี้กำลังเคลียร์พื้นที่อยู่เนาะกวาดพวกเศษใบหญ้าอะไรอย่างนี้ก่อนทำความสะอาดเบื้องต้นไปก่อนแล้วก็
ทากันแล้ว ครับ ใช่
มีเริ่มทาสีกันตรงนู้นแล้วนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญครับนี่บนหลังรถคันนี้นะครับก็เป็นโต๊ะไม้หินอ่อนนะครับที่ทางร้านเนี่ย เอามาช่วยที่นี่นะครับให้เด็กนักเรียนมีที่นั่งเล่นนั่งกินข้าวนั่งอะไรกัน
ใช่ใช่เพราะว่าอันเก่าอ่ะมันค่อนข้างชำรุดแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
มันแตกมันหักคือมันนั่งไม่ได้แล้วก็คือถ้านั่งอีกก็คือแตกอีกหักอีกนะคะ
ใช่ แตกใช่
เด็กๆก็จะมีความไม่ปลอดภัยอีกเนาะ
บางที
โอเคอันนี้
อันเนี้ยเราก็พยายามช่วยกันอยู่นะครับครับผมเนี่ยเห็นบอสเรานะครับกำลังโกยขยะนะครับช่วยน้องๆนะครับก็เดี๋ยวเรา
ได้อันใหม่เลยเนาะ
ไปดูใกล้ๆกับพี่ๆที่มาทาสีวันนี้นะครับทางที่ร้านตามมาครับ
เดี๋ยวเราไปดูพี่ๆที่เขา
นะครับตอนนี้เราก็อยู่กับโอลิฟนะครับ
สาวสวยนะคะประจำบริษัทเจริญชัยศูนย์ล้อ
หน้าร้านนะครับเดี๋ยวเราถามโอลิฟนิดนึงนะครับว่าวันนี้ที่มาเนี่ยมีความรู้สึกไงบ้างนะครับ
ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจ
<laughs>
นะก็มาทำ อะไรให้น้องๆเนาะ
อืมค่ะ
สนุกดีเหมือนกันทาสี ก็ทำไม่ค่อยเป็นอ่ะ
<laughs> ผู้หญิงก็ทาได้นะคะทาสี
ทำไม่ค่อยเป็นแต่ว่าก็สนุกดี
นี่อันนี้คือ มีความพยายามนะคะไม่เคยทำมาก่อนแต่ก็มีความพยายามที่จะทำขอให้มันดีเนาะ
เต็มใจที่มาช่วยกันวันนี้ โอเคครับงั้นเดี๋ยว
สู้ๆค่ะ <laughs> โอเคค่ะ
ครับผม ก็เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่ใหญ่กันครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กับหัวหน้าช่างนะครับพี่ใหญ่ของเรานะครับเดี๋ยวเราจะให้พี่ใหญ่พูดสักนิดหนึ่งนะครับว่าวันนี้รู้สึกยังไงบ้างนะครับที่มาช่วย
พี่ใหญ่ถ่ายวิดีโอไม่ได้ถ่ายรูป
ที่โรงเรียนนะครับโอเคครับพี่ใหญ่ครับรู้สึกไงบ้างครับพี่
เอาลงก่อน
โอ้วันนี้เราก็มาทำกิจกรรมนะ
อืม
ก็เป็นเรื่องดีสำหรับ พวกเรา
อืม
ในทีมช่างนะครับผม
ครับ
ทีมช่าง แล้วก็ มีทั้ง CS หน้าร้านมีทั้ง พนักงานต้อนรับมีทั้งทีมงานหลายๆคนนะพร้อมนักเรียนทั้งครู
อืม
ก็มาช่วยกัน
อืม
พัฒนาโรงเรียนให้มันสวยงามครับ
ครับโอเคครับอันนี้ก็เป็นคำความในใจจากผู้ใหญ่ที่มาวันนี้นะครับครับตอนนี้เราก็อยู่กับ เจ๊ปัดนะครับก็เป็นเจ๊ก็เจ้าของร้านเจริญชัยศูนย์ล้อนะครับเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์เจ๊กันนิดนึงนะครับว่าวันนี้ที่มาทำเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยวลองคุยกันนิดนึงนะครับ
ปลื้มปริ่มค่ะปลื้มปริ่มพูดไม่ออก
ครับผม ครับ
ได้มาทำโครงการดีๆนะ
ครับ
โครงการอะไรนะคะพี่เบียร์
แบ่งปันรอยยิ้มความสุขให้น้องๆครับ
แบ่งปันรอยยิ้มความสุขให้กับน้องๆ
ครับผมก็
ก็เราก็ ทำงานมากันคนละแบบแต่วันนี้เราจะมาทำเพื่อ
ครับ สังคม
สังคมเพื่อน้องๆ
ครับ
เพื่อให้เขา มีสถานที่ที่น่าเรียน แล้วเขาก็จะได้รู้สึกว่า
อ๋อ มีความสุขในการเรียนครับผม
ใช่มีความสุขในการเรียนเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับผม โอ
ได้เปลี่ยน
โอเค
เคครับ
บรรยากาศใหม่ๆ
ใช
โอ่เค
อะไรอย่างนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนที่ให้ความร่วมมือ
ครับ ครับ
ค่ะ
น่ารักมากค่ะน้องๆไทยพัฒน์ทุกคน
ครับผม ครับผม
ขอบคุณมากนะคะ
ครับผมครับ ผมเห็นแวบๆนะเหมือนจะมีหลวงพ่อจากวัดอะไรหลงมาเดี๋ยวพี่มอสมานี่แป๊บหนึ่งครับ
อาจจะเป็นวัดใกล้ๆแถวนี้
พี่มอสครับ อันนี้ก็เป็นช่างนะครับเป็นช่างนะครับห้อยหนึ่งนะครับของทางร้านนะครับพี่มอสนะครับก็คนนี้นะครับปรึกษาได้ทุกเรื่องนะครับยกเว้นเรื่องตังค์นะครับก็วันนี้พี่มอสมีความรู้สึกไงบ้างครับผม
รู้สึกดีครับ มีความสุข
มีความสุข
โอ้มีความสุข
แค่นี้แหละครับ
แค่นี้แล้วครับ
สาธุค่ะเจริญพรนะคะหลวงพ่อ
เจริญพรนะครับหลวงพ่อ โอเคครับ นี่ก็เป็นพี่มอสนะครับ เดี๋ยวสักพักเราไปคุยกับพี่แอนครับตามมาครับ นี่ครับขออนุญาตนะครับ
ค่ะเฮียกำลังทำอะไรอยู่คะ
<laughs> ครับผม
ช่วยเขาทาสีรองพื้น
เดี๋ยว เอาโอเคครับทาแล้ว <laughs> ครับผม
อะไรคะป๊า
อันนี้เป็นสีอะไรครับ
อันนี้เป็นสีรองพื้นปูนเก่า
เพื่อ
เดี๋ยวเราจะทาสี
อ๋อ
ให้สีใหม่อ่ะมันเกาะติด
ตรงนี้กันให้สีใหม่มันติดกัน
ใช่
ใช่ใช่
เราก็จะแบบ
เราจะทาหมดพื้นบริเวณนี้เลยนะครับเฮียครับผมก็เดี๋ยวเฮียให้
ใช่ครับผม ก็ประมาณใช้เวลาประมาณอาทิตย์กว่าๆประมาณนั้น
เอา
อาทิตย์กว่า
เราจะอยู่ที่นี่
อ๋อ
ๆโอ้โห
สรุปว่าเอาเต็นท์มาด้วยนะครับก็นอนกลางสนามกันไปเลยเดี๋ยวเราจะให้เฮียพูดหน่อยนะครับว่าวันนี้ที่มาเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์เฮียนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เฮียครับ
ไม่คุณแปลกๆดีนะ ก็ดีใจครับวันนี้มาทำกิจกรรมกับ เด็กๆตามโครงการเราเนาะแบ่งปันรอยยิ้ม
ค่ะ
เพื่อน้องนะครับก็สังเกตเด็กๆทุกคนจะน่าจะยิ้มบ้างไม่ยิ้มบ้าง
น้องๆกำลังตื่น
<laughs> มีความสุขมีความสุขครับผมก็เป็นอะไรที่เรา ผมเชื่อว่าเวลาคนมาทำอะไรให้กับสังคมหรือส่วนรวมเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันมีความสุขอยู่ข้างในของตัวเราเองนะครับก็สมกับดังโครงการนี่แหละนะฮะโอเคลองมาทำดูแล้วจะรู้เอง
โอเคโอเคเดี๋ยวเราควร